อ๋อสัมภาษณ์กัปตันเลย
อืม เดี๋ยวจะประกบมายืนคู่กันหน่อยได้ไหมยืนคู่กันหน่อย ยืนคู่ให้พี่หน่อย เอาให้มันเป็นกระแสเฉยเออโอ้ยเฮ้ย ตอนนี้มันถอดเสื้อกันได้ปะขอถอดเสื้อได้ไหมหรือห้ามถอด ถอดได้ไหมไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถอดแมสถอดเสื้อให้พี่อยากเห็นรูปร่างชัดๆ
คู่นี้เป็นคู่ที่แฟนมวย
ถือว่าเป็นเป็นบุญของแฟนมวยแล้วกัน
อยากจะดู
โอ้โหอ่ะวางเสื้อก่อน
ความพร้อมสองคน
ถอดเสื้อพี่หน่อยได้ไหมพี่อยากเห็นชัดๆว่า
น่าจะชกกันแล้วก็ลองดูความรู้สึกของทุกคน
ไม่ ใครหนาใครบางใครสูงใครต่ำเออนี่ที่แรกเลย
ที่แฟนมวยเห็นแล้วเป็นยังไง
เป็นที่แรกเลยคู่ในฝันถอดเสื้อให้ดูใกล้ๆ
ก้องไกลได้สูง
โอ้โห นี่ชัดๆเลยแป๊บหนึ่งนะ
ว้าว
โอ้โห เฮ้ย ถ้าถอดมาแล้วไม่ห่างกันเว้ย
ใกล้กันเลย
เออ แต่ก่อนถอดดูใหญ่กว่านะ
อ่าดูก้องไกลใหญ่
ไปปล่อยเท่าไหร่อะก้องไก่เท่าไหร่ครับ
หกสิบแปดครับ
หกแปด
ครับผม
กัปตัน
หกสิบแปดครับ
เท่ากันเหรอ อ๋อ ไปปล่อยหกแปดเท่ากัน
อืม
เออ ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่
ผมร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ตึง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบอืม ไปปล่อยเท่ากัน ส่วนสูงห่างกว่าสี่เซน น้ำหนักทำได้ก็น่าจะเวทเดียวกันร้อยสามแปดต่ำสุด
ครับ
ตึงต่ำต่ำสุดเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ก็ร้อยสามแปดครับ
สามแปดก้องไกลก็
ก็ร้อยสามแปดนะครับ
มากสุดก็คิดว่า
ร้อยสี่สิบครับ
ตึงสูงสุด
ร้อยสี่เอฟสี่สองครับ
อ๋อโหขึ้นลง
สี่พิกัด
อืมอืม
แฟนมวยประกบมารู้สึกไงบ้างอ่ะกล้องไกลก่อน
อ่า
ประกบให้เราอยากเห็นเราเจอกับกัปปิตัน
ดีใจครับที่พี่เขาจะชกกับผม
อืมอืม
อืม
อยู่ที่โปรโมเตอร์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ถ้าเขาประกบได้ก็ก็พร้อมที่จะสู้
ให้คนโตคุยกันดีกว่าครับ
อ่า ตึงว่าไงบ้าง
ครับ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเหตุผลเดียวกันครับ
ครับ
ก็ทุกอย่างอยู่ที่คนใหญ่คนจัดครับ
อืมอืมถ้าโปรโมเตอร์พร้อมจัดได้เลย โอ้โห นี่คู่ในฝันนะ อ่า จับมือจับมือหน่อยไหมจับมือหน่อยไหมเออแหมทำอย่างกับจะชกกันแล้ว โอเค ยังไม่ได้ชกกันนะ เดี๋ยวจะตกใจ
ผมมันจะอ๊อดเคโอ
อ่า นี่คู่ในฝันของแฟนมวย กัปปิตันกับก้องไก่ กัปปิตันก็ได้รับรางวัลนักมวยขวัญใจมหาชน
ครับ
เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ครับ
ส่วนก้องไกลก็คู่ดูเดือดนะครับเอาความรู้สึกนิดนึงตึงเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับ มันมันมาเกินเกินเกินฝันครับมันภายในเวลาปีปีเดียวครับ
ครับ อ่า
กับสิ่งที่ตั้งใจมันมาพร้อม ๆ กันเลยครับ
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นรางวัลแรกในการกลับมาครั้งนี้เลยมั้ง
ใช่ครับ
นักมวยขวัญใจมหาชนหนึ่งแสนบาท
ครับ
หนึ่งแสนนี้เราเกี่ยอะไรกันยังไง เอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ครับ
เก็บไว้ก่อนเนาะแต่เรามีรายการชกนี่ที่ต่างประเทศ
ครับ ใช่ครับ
วันที่
วันที่ยี่สิบสองครับ
ที่ประเทศ
สิงคโปร์ครับ
เดือนนี้เนาะ
ครับ
เจอกับนักมวย
รัสเซียครับ
อ่า ก็รายการ ONE Championship
ครับ
ส่วนก้องไกลยังไม่มีรายการเนาะ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ